มาดูรถ ตักดิน นาจุดนี้เป็นนาดอน เราจะทำให้เป็นนาลุ่ม วิธีนะครับ เราจะไม่เสียหน้าดิน โดยเราจะลากหน้าดินไปกองไว้ หลังจากเอาหน้าดินไปกองไว้เราจะตัก ดินที่อยู่ชั้นล่าง ใส่รถหกล้อ นาจะไม่เสียนะครับสังเกตนะฮะว่าดินนานะยังดำ นาดำนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม รถจะบีบแตรนะครับบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วรถกระบะก็จะจะออกนะครับหกล้อขนส่ง รถคันใหม่ เลี้ยว ถอยหลังเข้ามา รถดัมหนึ่งดัมนะครับใช้ประมาณสามปุ้งกี สามปุ้งกี สามคิว อีกหนึ่งปุ้งกีนะครับเสียง แตรจาก รถขุด เดี๋ยวคอยฟังเสียงแตรนะครับ เป็นนะก็ถือว่าเต็ม ลองฟังเสียงแตรนะครับ หมอยังไม่เต็มนะครับ สี่ปุ้งกี รถคันเล็กคันใหญ่ไม่เหมือนกัน ด้านได้ยินเสียงนะครับบอกว่าเต็มแล้ว หกล้อคันใหม่เห็นลิบๆจัดมาแทน อีกไม่กี่วันนะครับ ท้องนาผืนนี้ก็จะกลายเป็นเนื้อนาดี เนื้อนาดีนะครับ เนื้อนาดีประเด็นที่หนึ่ง ดินไม่หายนะครับดินไม่หาย น้ำซึ่ง สูงกว่าท้องนาแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่านาขุดลงไปหนึ่งปึ้ง หนึ่งปุ้งกี ผืนนานี้ก็จะ ต่ำกว่า ลำธารที่เราทำไว้นะครับ ดินทางเมืองเหนือนี้ดินอุดมสมบูรณ์ เนื้อนาดี มาแล้วครับรถคันใหม่ รถคันใหม่นะครับวิ่งมา ก็จะวนเวียนกันอย่างนี้ตลอดทั้งวันนะครับตลอดทั้งวัน ปุ้งกีที่หนึ่ง นี่ ปุ้งกีที่สอง ปุ้งกีที่สาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกับทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม รถคันเล็กคันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับสามคิวสี่คิวห้าคิว รถนี้นะครับรถใหญ่ ห้าปุ้งกี ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณ